ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตาเถ
ปะทักขิเณ สาธุ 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 ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เจี๊ยบก็บริกรรมภาวนาไปได้ 1,000 นะคะ 13 ครั้งค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ พอเราภาวนาได้กระแสบุญแล้ว เราก็จะมาแผ่เมตตาและอุทิศส่วนบุญกันนะคะ